เขาบอกว่าผมเป็นต่อมลูกหมากโต ปวดลงลูกอัณฑะ แล้วก็มึนขาแล้วก็นอนไม่ได้ ฉี่ลำบากขัด ฉี่บ่อย ถ้าฉี่นิดๆหน่อยๆฉี่ไม่พุ่ง
อืม คืนหนึ่งกี่ครั้งครับ
คืนหนึ่งอย่างทีก็แปดเก้าครั้งอ่ะ ไม่ได้นอน
โอ้ ค่ะ
รอวันที่จะได้ผ่า
ค่ะ
ผมก็กลัวว่ามันจะลำบาก เพราะเงินทองผมก็ไม่มี ผมก็เลยบอกให้ลูกให้หลาน ผมสั่งมากินสักชุดหนึ่ง
จ้ะ
ผมกินประมาณสองสามซอง สามซองแรกๆอ่ะ
จ้ะ
ผมก็บอกว่ามัน เอ๊ะ มันทำไมวะมันดีขึ้น
ค่ะ
ฉี่ก็ไม่ขัด ฉี่ก็พุ่ง
ค่ะ
ปวดลูกอัณฑะน่ะ ปวดตามซาลงแข้งลงขามันก็ทุเลา
ค่ะ
ไป ไม่ปวดมาก ผมก็กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ผมเดินได้เป็นสองกิโลสามกิโล ผมส่วนมากผมจะเป็นคนชอบเดิน แล้วก็ผมเลยสั่งมาครั้งแรกอ่ะ สอง สองชุดอ่ะ สั่งมาสอง สองกอง
สองชุดยังไงคะพี่สองชุดยังไงคะ
สองกอง นี่สองกองอ่ะ
สั่งอย่างนี้มา
สั่งนี่มาสองกอง
สองกล่องค่ะ
เออ พอดีเงินผมก็ไม่มี ผมก็สั่งมาอีกชุดหนึ่งก็ผมแบ่งกันกับคนข้างบ้านอ่ะ
ค่ะ จ้ะ
คนละกล่องก็เป็นสามกล่อง
ค่ะ
ทุกวันนี้ผมสบายดีมากเลย
ค่ะ
ถ้าใครเป็นเหมือนกับผมนี่ ก็ให้พี่น้องมาลองดู เออ ว่าผมนี่บอกว่าดีจริงๆอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย